โอเควันนี้พวกเราจะมา ไปตลาดกันดูซิตลาดจะมีอะไรบ้าง ไปข้างหน้าดิ โอเค ได้หยุดนะนี่คือการปล้นส่งเงินมาซะ ถ้าไม่อยากโดนตุยตูดโอ้ชิด แกคือใครอ่ะ ฉันก็คือโจร500ไม่หมายถึงชื่อ มึง ชื่อฉันคือไม่มี แต่ชื่อแก๊งของฉันคือแก๊ง หน้ากากขาวดำ โอ้ชิดว่า ไหลปัญหามันจะจบสักทีวะเนี่ยใน Melon Playground เจอแต่เรื่องแย่ๆเมื่อไหร่จะเจอแต่เรื่องดีๆบ้างไอ้คนทำ มึงให้กูแต่เจอเรื่องแย่ๆ เอาล่ะแต่ฉันไม่หรอกนะถ้าไม่งั้นแกเตรียมเลยฉันจะตุยตูดแก ก็บอกว่า ไม่ไง อะไรกันเนี่ย โอ้ไปฝึกวิทยายุทธมาจากไหนว่ามึงแข็งแกร่งเกิน ไอ้ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไปละ เอ้ยโจรอะไรมันจัดการง่ายขนาดนี้วะ เออนั่นสิ มันจัดการง่ายมากเลยอะ อยู่ใกล้ๆได้ไหมกูขี้เกียจเลื่อนกล้อง โอเค มันเป็นโจรที่ ง่ายมากเลยโอ้ดูข้างหน้านั่นสินี่พวกเราแก๊งหน้ากากขาวดำเราได้รวมตัวกันแล้วถึง3ตัวพวกแกจะกัดพวกเราไม่ได้หรอกนะเพราะว่าพวกแกมีแค่2 2 ต่อ 3อ่ะมันชนะอยู่แล้วหรอกไอ้3น่ะ เฮ้ย อย่าได้มากเลย เย้ เดี๋ยวเพื่อนมันแทงกู โอเค ไอ้นี่จะให้ฉันแทงเพื่อนฉันเหรอเป็นไปไม่ได้ โอ้ยกูจะตายอยู่แล้วจะแทงทำไม ตายไปซะ สีส้มไอ้ ส้มก็ไม่มาช่วยกูเลย โอเคก็ได้ กูจะใช้พลังแค่ 0.00001% ในการจัดการ มันแล้วกันยับปุ้ง นี่คือพลัง 0.01% ของกู มันจะก้อนได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้น่ารำคาญเว้ย เตะแม่งเลย ไม่เป็นไร ถึงจะขาขาดก็เถอะ กูสามารถรีเซ็ตตัว กูสามารถเรียกตัวกลับมาใหม่ได้ และไฟล์ตัวเดิมจะลบ เยอะ ทำลายเพื่อนฉันเหรอ เป็นไงล่ะ ตัวโคตรโกง อย่า อย่ามานอนแถวๆนี้ โอ้ my god เก่งกว่ากูอีก มันเก่งอะไรขนาดนั้นวะไอ้ส้ม มึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ มึงมันรอดชีวิตไอ้สักตัวก็ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวมันไปเรียกมาอีก กำลังเสริม เออวะ กูเหนื่อย ไม่ใช่ไอ้ส้มเหนื่อย คนพากย์อะเหนื่อย ดูนี่สิ เนี่ยมือของฉัน สงสัยจะใช้พลังไป 1% มือของฉันต้องใช้พลังถึง 1% ถึงมือของฉันจะเลือดออก แสดงว่าฉันใช้พลังเยอะไปไอ้เนี่ย 1% คือเยอะเหรอวะ ใช่ไง 1% คือเยอะ โอ้ไม่นะ กูเผลอเตะ แต่กูเผลอใช้พลัง 1% ไม่เยอะ กูจะรู้นะว่าแม่งจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ กลายเป็นโกโก้ครันช์ โอ้โห เหมือนรูปอะไรสักอย่างเลย มีวงกลมกับมีไอ้เนาะ เหมือนรูปผู้ชายต้องรู้เท่านั้น กูไม่น่าใช้พลัง 1% เลย โอเค จบคลิป